เฮ้ย นับมันหายไปจุดหนึ่งกล้องมันหายไปตัวหนึ่งสายมันหายไปเส้นหนึ่งอะพูดว่าง่ายเราโดนด่านะเราโดนลูกค้าต่อว่านะคุณมาแก้ไขเลยแต่แก้ไขเนี่ย process ของผมอะมันห้ามเลอะเทอะแล้วนะ สวัสดีครับนี่รายการ Bee Podcast นะครับเป็นรายการใหม่ที่เราตั้งใจจะทำขึ้นมาเพื่อให้มันมีความแตกต่างจากคลิปอื่นๆนะคือผมคิดว่าคลิปอื่นๆเนี่ยทุกคนหลายคนลูกค้าเองก็ได้มาดูคลิปผมบ้างแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นคลิปที่พูดแล้วมันต้องกระชับมันต้องเร็วนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลากับหลายๆคนนะครับแล้วก็บางหลายๆคนยังมีคำถามอยู่ว่าในแต่ละเรื่องเนี่ยขอลงรายละเอียดดีเทลลงไปอีกสักหน่อยได้ไหมว่ามัน มีเนื้อหาอะไรที่มันเพิ่มเติมบ้างก็ผมก็จะพยายามพูดเร่งรัดให้มันจบเร็วนะครับก็ให้มันมีเนื้อหาที่มันครอบคลุมนะส่วนใหญ่เนื้อหาเนี่ยจะเป็นการ พูดถึงเรื่องปัญหาหน้างานความยากง่ายคำถามข้อสงสัยที่รู้สึกว่าเออมันต้องจะต้องค่อยๆพูดค่อยๆคุยนะสำหรับ อี พี แรกเนี่ยผมคิดหัวข้อมาแล้วนะครับก็คือเป็นหัวข้อเรื่องผู้รับเหมากับเราต่างกันยังไงนะครับเป็นถ้าถามว่าเราคือผู้รับเหมาไหม บี เอส คือผู้รับเหมาไหมก็ก็ใช่นะครับถ้าพูดในแง่ของ ตัวเนื้องานนะครับก็คือเวลาเราเข้าไปเนี่ยคือเราเหมาหมายความว่าเหมาเดินสายเหมา งานติดตั้งคือเหมาเรียบร้อยแล้วก็คือผู้รับเหมานั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าใน อี พี เนี่ยที่คุยก็คือผู้รับเหมาที่ไปติดตั้งที่บ้านของคุณคือหมายความว่า เป็นคนบิวบ้านเลยนะครับเป็นคนก่อสร้างบ้านเลยนะครับก็เขาจะเป็นผู้รับเหมานะครับทีเนี้ยเมื่อเปรียบเทียบกับเราคือลูกค้าเขาจะเปรียบเทียบเพราะอะไรเพราะว่าผู้รับเหมา นั้นๆเนี่ยเขาก็จะมีทีมงานไม่ว่าจะเป็นช่างปูน ช่างฝ้าช่างไฟ ช่างกระจกอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลายๆช่างเนี่ยเขาก็จะเป็นคนเป็นซับพวกนี้อีกทีหนึ่งในเนื้อที่ผมคุยก็คือเรามีเกร็ดหรือว่าประเด็นหน้างานนิดหน่อยตรงที่ว่ามีลูกค้าบ้านท่านหนึ่งนะครับก็คือเราก็เสนองานไปแล้วอันนี้ไม่ใช่เรื่องกระแฉนะแต่ว่าเล่าให้ฟังว่ามันแตกต่างกันยังไงก็เสนอไปเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นบ้านที่น่าจะมีประมาณสักแปดถึงสิบกล้องเนี่ยประมาณ say something ประมาณแล้วก็มี access point ที่ติดภายในบ้านด้วยนะครับเสนอราคาเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีการต่อรองนู่นนี่นั่นจนแล้วเสร็จก็คือลูกค้าโอนมาจำเรียบร้อยแล้วเราก็เข้าไปดำเนินการต่อนะครับทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปเสนอราคาเนี่ยเราก็มีการ survey เหมือนลูกค้าบ้านปกติแหละไม่งั้นจะทำเสนอราคาได้ไงเราก็ต้องไปเสนอเออไปดูก่อนว่า บ้านตอนนี้เขาอยู่เฟสถึงขั้นตอนไหนแล้วเราก็ไปเห็นว่าโอเคเขากำลังก่อฉาบนะฮะ ก่อฉาบเอ่อกำลังกรีดผนังได้ท่อเดินไปแล้วไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเข้าไปคุย ก็ปรากฏว่า ลูกค้าเขามีเสนอเปรียบเทียบจากทางผู้รับเหมาเดิมมาแหละผู้รับเหมาเดิมเขาก็จะมีช่างไฟนะก็ผู้รับเหมาช่างไฟเนี่ยก็จะเสนอมาว่าโอเคผมไหนๆไฟมันเดินอยู่แล้ว ผมก็ทำการ เดินสายแลนเข้าไปอีกเส้นหนึ่งสินะก็เสนอทีนี้เราก็ไม่มีปัญหาอะไรในเมื่อแบบลูกค้าแบบอาจจะสนใจเรื่องของราคาเป็นพิเศษคือราคาของผู้รับเหมาเนี่ย ต้นทุนเขาถูกกว่าเราเพราะอะไรเพราะว่าเวลาในการเขาเข้างานอ่ะเขาเข้าไปพร้อมกับสองงานเลยสมมติว่าอย่างผู้รับเหมาไฟเขาเขาทำปลั๊กไฟเขาทำสายไฟแสงสว่างอะไรพวกเนี้ยเขาทำไปทีเดียวเลยคือเวลาเขาทำเนี่ยเขาก็จะให้ผู้รับเหมา เอ่อช่างเล็กๆเนี่ย เดินไปพร้อมกันเพราะฉะนั้นต้นทุนไม่ว่าจะเป็นค่ารถค่าคนมันคือสิ่งเดียวกันดังนั้นต้นทุนในการต่อจุดต่อเส้นมันถูกนะครับทีนี้เรามาดูทีนี้ปัญหาของเรื่องนี้คืออะไรคือช่างไฟเขาไม่ติด label ให้เพราะว่าเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันยากไปอ่ะคือ สายแลนเนี่ยสำคัญคือ เออไม่เหมือนกับสายไฟนะถ้าจะให้ดีจะต้องเป็นสายเนี่ยเส้นเดียวเลยไม่มีการต่อเพื่อถ้าต่อเนี่ยอาจจะมีการลดทอนนะครับแต่ถามว่าต่อเนี่ยต่อได้ไหมต่อได้ถ้ามีวิธีการต่อที่ถูกการเข้าตัวเมียตัวผู้อะไรอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่ามันก็ ในความรู้สึกนะคือถ้าเกิดเราจะทำบ้านทั้งทีเราก็อยากทำให้มันจบทำให้มันทีเดียวคือสายเส้นเดียวให้มันยาวๆให้มันจบ ดังนั้นเนี่ยหัวกับท้ายอ่ะมันจะต้องถูกการกะระยะเช่น สมมุติว่าการกะระยะจากตู้แหลกไปยังปลายสายเนี่ยอาจจะถ้าบวกแบบเมตรต่อเมตรเอาตลับมาเมตรต่อเมตรจริงๆมันอาจสมมตินะสิบแปดเมตร แต่ว่าเวลา บี เอส เข้าไปทำเนี่ยเราอาจจะต้องเผื่อไปถึงยี่สิบห้าเมตรทำไม เพราะเผื่อปลายสายทั้งสองด้านเลยคือเราจะเผื่อไปทั้งสามเมตรแล้วก็อีกฝั่งนึงก็สามเมตรไปเลยเผื่อทิ้งๆขว้างๆไปเลย เดี๋ยวพอเราตัดเข้าตู้แหลกโอเคมันก็จะมีเศษประมาณห้าสิบเซนเมตรนึงช่างมันแต่ว่าสุดท้ายคือสายมันพอแล้วมันสวยในการจัดเข้าตู้แหลกนะครับอันนี้ก็คือเป็นเหมือนการเวสก็คือเวสก็เหมือนอย่างว่าเหลือทิ้งอ่ะนะมันจะเป็นต้องทำอย่างนั้น แต่ถ้าหักมุมเปรียบเทียบกับที่เป็นช่างไฟช่างไฟอ่ะมันง่ายตรงที่ว่าไม่ใช่ว่างานเขาง่ายนะงานเขาก็มีรายละเอียดแหละแต่ว่าการดำเนินการมันง่ายตรงที่เขาสามารถที่จะเอาสายไฟอ่ะมาตัดแล้วก็ถ้าเกิดไม่พอเขาก็จะไปพันตรงเขาเรียกว่า junction box หรือว่าบล็อกพักสายไฟเขาก็จะพันพันแล้วก็ต่อเชื่อมต่อเชื่อมไม่ได้กำลังไฟไม่ตกถ้าตกก็ตกน้อยมากเพราะว่าสองร้อยยี่สิบโวลต์เนี่ยคือแทบจะแบบเหมือนสูญหายไปอ่ะนะครับ distort เราไปน้อยมากช่างที่เดินไฟกับช่างที่เดินแลนนะครับมันก็จะ เข้าใจมีความเข้าใจคนละอย่างกันอ่ะอย่างลูกค้าเจ้านี้กลับมาที่ตรงลูกค้าเจ้านี้คือเขาก็เดินให้เราเพราะว่าเราอะ remark เขาบอกเขาไว้ครับว่าคือก็จะมีการประชุมนะก็จะมีทั้งเจ้าของบ้าน มีเรานะครับแล้วก็มีทางผู้รับเหมาที่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างก็จะบอกว่าผู้รับเหมาก่อสร้างว่าเออผมต้องทำไงบ้างก็บอกว่าโอเคพี่ต้อง กะระยะสายเนี่ยให้เผื่อๆยาวๆไปเลยนะพี่ห้ามมีการต่อนะถ้าต่อเนี่ยผมต้องเข้ามาดำเนินการนะเพราะพี่ต่อไม่เป็นอะไรเงี้ยแล้วลูกค้าก็ไม่อยากจะเสียค่าใช้จ่ายส่วนของ BeeNAS ที่จะต้องมาเข้ามาแก้ไขให้เขาก็อยากให้ทางไหนๆทำแล้วก็ผู้รับเหมาทำแบบให้ดีไปเลยนะแกก็ทำให้แต่แกบอกว่าแต่ผมอ่ะไม่มีเครื่องหาสายนะดังนั้นเนี่ยต้นสายกับปลายสายเนี่ยถ้าคุณจะมาทำคุณต้องมาเช็คเอาโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมคิดค่าใช้จ่ายกับลูกค้าแล้วลูกค้าก็รับได้ก็โอเคก็ตามนั้นเพราะว่ามีนะบางทีเขาเดินเดินเดินไว้อ่ะเอ้ยสายเนี่ยตรงตู้แหลกอ่ะเอ้ยแล้วปลายอยู่ตรงไหนวะคือเราต้องเอาส่งคนอ่ะไปไล่หาแต่ละจุดแต่ละจุดเลยก็มันก็ต้องทำอ่ะเพราะว่าผู้รับเหมาเขาไม่ทำให้นะครับอันนี้เราก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรแต่เคสตรงนี้ก็คือประเด็นตรงที่ว่า เราเดินเอ่ออย่างที่ผมบอกในตอนแรกคือเราเสนอกล้องไปน่าจะประมาณแปดกล้องกับ Access Point อีกสัก สี่ห้า ตัวพอไปถึงหน้างานจังหวะที่เราจะทำจริงๆเนี่ยระยะเวลาตั้งแต่เราไป survey จนถึงที่เราเริ่มทำเนี่ยประมาณทิ้งห่างกันประมาณสองเดือนครึ่งหรือสามเดือนพอไปถึงจริงๆเขาเดินสายเสร็จแล้วอ่ะพี่ลูกค้าบอกอ่ะเอ่อทางผู้รับเหมาเขาเดินสายเสร็จแล้วคุณมาทำงานต่อได้เลยแล้วก็พอไปถึงต่อปุ๊บเฮ้ย นับมันหายไปจุดนึงกล้องมันหายไปตัวนึงสายมันหายไปเส้นนึงอ่ะพูดว่าง่ายเอาแล้วทำไง เราเสนอไปแล้วเราเสนอสมมุติเราเสนอไปแปดกล้องกล้องมันมีพอนับจริงๆมันเหลือแค่เจ็ดอย่างเงี้ยเรื่องนี้ใครต้องรับผิดชอบแน่นอนนะครับคนรับผิดชอบก็ต้องเป็นผู้รับเหมาเพราะว่าเขาเป็นคนเขาได้แบบเราไปแล้วว่าจะต้องเดินสายอะไรยังไงแต่ว่าพอมาถึงจริงๆก็คือเหลือเจ็ดกล้องเนาะ แต่ว่าก็นั่นแหละก็คือลูกค้าก็กลับมาต่อรองว่าเออไหนๆมันเออเออมันมันเดินไปแล้วอ่ะแล้วบ้านเขาก็เหมือนกับ on process ไปแล้วเขาไม่อยากจะมากรีดมาแก้อะไรอีกนะจากแปดเหลือเจ็ดได้ไหม อ่ะมันก็ต้องได้นะเพราะว่ามันก็ต้องไปต่อ the show must go on เนาะช่างมันทีเนี้ยผมก็เลยจะคุยให้ฟังว่าเห็นไหมว่าถ้าคุณลองคิดกลับกันว่าถ้า BeeNAS เข้าไปรับเหมางานที่เป็นงานเดินสายแล้วเราหายไปเส้นหนึ่งเราโดนด่านะเราโดนลูกค้าต่อว่านะว่าคุณอ่ะไม่ละเอียดเลยในการในการทำงานถูกไหมคุณเสนอเท่านี้อ้าวแต่ทำไมคุณปล่อยปละละเลยให้มันมี สายที่มันเหลือล่ะลูกค้าก็จะต้องบีบแน่นอนว่า คุณมาแก้ไขเลยแต่แก้ไขเนี่ย process ของผมอ่ะมันห้ามเลอะเทอะแล้วนะห้ามมาอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นความยากของเราคือความยากคือเวลาเรากรีดผนังเนี่ยกรีดผนังปูนใช่ไหมมันก็จะมีฝุ่นแล้วพอกรีดเสร็จปุ๊บก็ต้องเอาปูนมาฉาบทับอีกถูกไหมแต่ถ้าเรามาทำอ่ะถ้าเรางานไม่ละเอียดเราปล่อยปละละเลยจนหน้างานเนี่ยมันมันล่วงเลยไปเนี่ยแล้วเรามาแก้ทีหลังก็มีการต่อว่ามีแต่ปัญหามันไม่ดีทั้งสองฝ่ายก็เลยกำลังจะบอกว่าไม่อยากจะบอกว่าเป็นสองมาตรฐานสำหรับลูกค้านะแต่ผมเข้าใจว่าผู้รับเหมาความคาดหวังผู้รับเหมาที่สร้างบ้านความคาดหวัง กับลูกค้าแบบหนึ่งแล้วก็ผู้รับเหมาที่เป็น BeeNAS เนี่ยเดินสาย LAN เนี่ยความคาดหวังอีกแบบหนึ่งคุณได้รับตังค์อาจจะห่างกันผมว่าจุดหนึ่งอาจจะห่างกันอยู่แค่ สองสามร้อย อ่ะแต่ความแบกภาระหรือความคาดหวังคนละเรื่องเลย คนหนึ่งทำสายหายเออช่างมันมันอย่างงี้แต่อีกคนหนึ่งเฮ้ยไม่ได้นะมันต้องซีเรียสเนี่ยเห็นไหมบทสรุปก็คือไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกเพียงแต่ว่า ถ้าคนฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่า concern เรื่องราคา เราไม่มีปัญหาเลย คือเราแค่ไปติดตั้งติดสาย แล้วก็ติดอุปกรณ์เช็คสายให้ แล้วก็ส่งเทคนิคเข้าไปสอนการใช้งานเนาะหน้างานก็จบ แต่ถ้าคุณคาดหวังในความแบบ ผมไม่อยากใช้ว่า professional ความคาดหวังที่งานที่มีความ accuracy ที่มันที่มันถูกต้องเที่ยงตรงเนี่ยก็คุยกันดีกว่าว่าเอออยากให้มอง บี เอส เป็นเป็นตัวเลือกแล้วกันว่างานอ่ะมันน่าจะได้ตามที่เราวางแผนไว้ เพราะว่าเราพยายามจะทำตามแผนให้ได้มากที่สุด ไม่อยากจะให้มันบิดมันเพี้ยนไปนะครับ ก็ฝากไว้ด้วย เออก็น่าจะหมดสำหรับคลิปนี้นะ คือคือต้องย้ำอีกทีว่าผู้รับเหมาเจ้านั้นก็ไม่ได้ผิดลูกค้าเจ้านั้นก็ไม่ได้ผิดเออเราก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าบางครั้งปัญหามันอยู่ที่หน้างานก็จริง อย่างเช่น ช่างสับเนี่ยเขาอาจจะเดินสายแล้วเขาอาจจะลืมดูแบบแล้วเขาอาจจะดูไม่ดีก็ก็เผลอว่าไม่ได้เดินสายไปเส้นหนึ่งมันก็มันก็ต้องตามนั้นอ่ะ คืองานพวกนี้มันเป็นงานที่มันประกอบไปด้วยคนหลายๆฝ่ายนะก็ทำงานก็ต้องช่วยๆกันนะครับให้มันงานมันออกมาสำเร็จ สุดท้ายปลายทางถ้าเกิดว่าลูกค้ากล้องมุมนั้นอ่ะที่มันหายไปเนี่ยสายมันหายไปแล้วเขาต้องการจริงๆมันก็คงต้องทำแก้ปัญหาขึ้นมา เช่น อาจจะต้องเดินเอ่อเดินสายLANร้อยท่อแบบลอย ไม่ต้องฝังละก็ลอยขึ้นมาเลย ถ้าคุณรับได้ก็โอเค ก็น่าจะเป็นทางออกอีกทางอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ก็ไว้คุยกันใหม่ใน อี พี ถัดไปเนาะไม่ซีเรียสอะไร เล่าให้ฟังแบบสบายๆนะครับหวังว่าคนที่ติดตามคลิปนี้แล้วจะถูกใจ แล้วก็ถ้ามีคอมเมนต์พูดคุยติชมแนะนำอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ